กลับเข้ามาช่วงนี้อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้นะคะประเด็นเรื่องของพลโทบุญสินพาดกลางที่มีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวตอนที่มีการรบกัน 24-28 กรกฎาคม วันแรกที่มีการปะทะกันกับกัมพูชาคือ 24 กรกฎาคม รบไปได้ 6 ชั่วโมง มีมือมืดโทรมาบอกว่าให้หยุดยิง แม่ทัพกุ้งก็บอกผมหยุดไม่ได้นะถ้าผมหยุดแบบนี้เนี่ยคือเรารบไปแล้วแล้วเราต้องการตีเอาแผ่นดินคืน
ผมสตาร์ทแล้ว
คนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วใครสั่งแม่ทัพกุ้ง ให้หยุดยิงแล้วล่าสุดวันนี้เนี่ยขาที่ 7 แล้วนะคะพี่สำราญ
อืม
มีทหารคือพลทหารจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์สังกัดกองร้อย1611เหยียบทุ่นระเบิดขาขาดแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือพลทหารวชิระ ทันธนาสังกัดร1611มีอาการแน่นหน้าอกไปเหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลที่กันทรลักษณ์เรียบร้อยประเด็นเหล่านี้คำถามตัวใหญ่ๆคือไทยและกัมพูชาเราจะอยู่กันไปโดยที่มีทหารเราเสียขากันแบบนี้เราจะจบประเด็นนี้ได้อย่างไรเราจะพูดคุยกับคุณนันทิวัฒน์สามารถท่านเป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวครับ
ครับก็มีสองสามประเด็นอย่างที่น้องหมิวเกริ่นเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาประเด็นคำสั่งยิงก่อนไหมน้องหมิว
ได้ค่ะ
นะฮะคำสั่งยิงนี่คุณอธิวัฒน์คงติดตามเรื่องราวแล้วนะครับแต่แม่ทัพกุ้งท่านก็ไม่ได้บอกว่าใครสั่งนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ปฏิเสธกันพลวันพลเก รวมทั้งบิ๊กเล็กด้วย ซึ่งณวัน
ต้องปฏิเสธแต่ใครจะกล้ารับล่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ใครจะกล้ารับ มันคือทรยศประเทศขายชาติเลยอ่ะ
ทีนี้ฟังตามท้องเรื่องแล้วนี่คุณณัฐิวัฒน์โฟกัสไปหน่อยได้ว่ามันน่าจะ กลุ่มไหนไม่ต้องระบุชื่อก็ได้
มันระบุชื่อไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าถึงระบุชื่อไปเขาก็ต้องปฏิเสธนะครับว่าเขาไม่ได้สั่งไม่ได้โทรนะและที่สำคัญคือที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมส่วนตัวผมนะผมมั่นใจว่าคนที่โทรหา แม่ทัพ กุ้งเนี่ยนะครับ
ครับ
มีตัวตนไหมผมว่ามีตัวตน
ครับ
เชื่อว่ามีตัวตน
อันที่สองแม่ทัพกุ้งโกหกไหมสร้างเรื่องขึ้นมาไหมเมคเรื่องขึ้นมาไหมผมเชื่อว่าท่านไม่ใช่คนเล่นละครเก่ง
ใช่
ไม่ใช่คนเขียนบทละครนะครับฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่น่ามีการเมคอะไร คำถามที่สามคือคนที่สั่ง มันควรจะเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนหรือเป็นนักการเมือง
ครับ
อันนี้ต้องเราต้องไฟเอากันส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ใช่คนที่เป็นทหารสั่ง
อืม
นะครับเพราะทหารจะรู้ดีว่าภายใต้กฎอัยการศึกเนี่ย
อืม
แม่ทัพมีอำนาจสูงสุด นะครับ แล้วก็คนที่สั่งเนี่ย มันต้องไม่ใช่ สายปกติของเขา นะครับถ้าเป็นสายงานปกติถ้าสมมติเป็นทหาร คนที่จะสั่งได้คือผบ.ทบ.เท่านั้นที่จะสั่งแม่ทัพได้
ครับ
นะครับซึ่ง ผมมั่นใจครับว่าผบ.ทบ.คนนี้ไม่สั่งแน่นอน ครับ
และเหลือขึ้นไปก็
ก็เหลือแต่ พลเรือน
กองบัญชาการกองทัพไทยก็
นักการเมือง
กองบัญชาการกองทัพไทยนี่ก็คงไม่ใช่
ก็ไม่ใช่สาย ไม่ใช่สายบังคับบัญชาครับ
อ่า
อ่าฮะ
กองบัญชาการกองทัพไทยไม่ใช่สายบังคับบัญชา ไม่ได้คุมยุทธการของกองทัพบก
ครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่า
นะครับอันนี้เป็นยุทธการที่ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราว่ากันตามเอาข้อเท็จจริงเลยนะคะย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ยคนที่เป็นรักษาการนายกก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยถูกไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ
ส่วนคนที่เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณนันทิวัฒน์บอกว่าคือคนสั่งการก็ต้องถามว่าเป็นทหารหรือว่าพลเรือนไม่น่าจะเป็นทหารแล้วถ้าเป็นฝั่งพลเรือนคิดว่าเป็นฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเหรอคะ
ครับผม ครับ ตรงนี้เนี่ยคือคำถามของผมนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็เชื่อว่าไม่ใช่ทหารสั่งคนที่สั่งได้มีสองคนแน่นอนครับ
อืม
คือคนที่ชื่อนายกกับคนที่ชื่อรัฐมนตรีกลาโหมนะครับถ้าตามพูดถึงสายการบังคับบัญชานะครับถ้าไม่ใช่ผบ.ทบ.นะครับก็ต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด ตอนนี้ก็ไปต้องไปไฟเอากันนะครับคนไหน กินยาแก้ไข้อยู่ก็คนนั้น
ทีนี้รัฐมนตรี
นะครับ
รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมขนาดนั้นนี่ คุณอธิวัฒน์ตีความว่าเป็นฝ่ายการเมืองหรือเป็นสายบังคับบัญชา
เออ
ก็ต้องเป็นฝ่ายการเมืองครับเพราะว่า บิ๊กเล็กท่านก็เกษียณแล้วท่านไม่ใช่ทหารแล้ว
เป็นฝ่ายบังคับบัญชา
ใช่ครับ
แต่ท่านบิ๊กเล็กก็พูดสองครั้งสองคราวสาบานแล้วเนี่ยไม่สั่งแน่นอนแต่เป็นใครเนี่ยไม่ขอก้าวล่วง
ก็ไม่รู้แหละครับคือก็วันนี้ผมอย่างที่ผมพูดนะครับ คนที่สั่งต้องกินยาแก้ไข้ตัวร้อนแน่นอน
อืม
วันก่อนเมื่อวานนี้เห็นอาจารย์วันวิชิตซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมก็ออกมาโพสต์นะคะว่าเรื่องนี้จริงๆอาจารย์เคยเคลียร์กับบิ๊กเล็กนะแล้วบิ๊กเล็กก็เคยยืนยันว่า
ครับ ครับ
เป็นใครขอไม่ก้าวล่วงทีนี้คำว่าขอไม่ก้าวล่วงเนี่ยคนก็เลยตีความว่าเอ๊ะจะเป็นใครนะเป็น mastermind มีโอกาสจะเป็นคนนอกการเมืองเลยไหมคะคุณนันทิวัฒน์
เป็นไปได้ครับคือวันนี้เนี่ย ก็ต้องถามมานะครับว่า ไอ้ลุงข้างบ้านเนี่ย มันมีอิทธิพลพอจะติดต่อกับใครได้บ้าง
ครับ
ลุงข้างบ้านคือผู้นำฝั่งนู้น
นะ ก็ลุงข้างบ้านน่ะใช่ไหม
ลงวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นวุ้นเส้น
เรา อ้าวก็ คือเขาใช่แน่นอนเขาคือ uncle อ่ะใช่ไหมเขาจะติดต่อกับใครได้บ้างที่พอมีศักยภาพทางการเมืองหรือมีศักยภาพพอที่จะสั่ง แม่ทัพได้ให้ยุติการปฏิบัติการ นะครับซึ่งถ้ายุติก็แปลว่า คนไทยตายฟรี
ฮะ
ถ้ายุติในวันที่ 24 นะกรกฎาคมคนไทย 7-8 คนที่เสียชีวิต ก็ตายฟรีทันทีทหารไทยที่ตายในวันนั้นผมจำไม่ได้ว่ากี่คน2
ครับ
หรือ 3 คนถ้าผมจะจำไม่ผิดนะครับก็ตายฟรีครับ
เอาละตรงนี้มาตรงรายชื่ออีกนิดเดียวจะได้ไปประเด็นอื่นนะคืออย่างที่น้องเหมียวกับผมเกริ่นมาเนี่ยคือมันก็เป็นฝ่ายการเมืองอันนี้มันค่อนข้างช
และเป็นศึกที่เราแพ้ทันที ครับ ครับ
ัดเจนแล้วทีนี้บิ๊กเล็กปฏิเสธแล้ว
ครับ
มันก็เหลือการเมือง
ครับ
ที่ พอจะรู้กันว่าน่าจะเป็นกลุ่มก้อนไหนมันก็มีหลายรายชื่อนะอย่างผม search มาเนี่ยที่เมาส์มอยกันเนี่ยน้องเหมียวท่าน
ครับ ครับ
อือฮึ
คุณอธิวัฒน์
ค่ะ
มีตั้งแต่พอ สมเภา พอพาน มอม้า นะแล้วก็ใครอีกอะสามคนเนี่ยแล้วก็พอพานอีกคนหนึ่งพอพานสองคนด้วยนะ
ครับ
คืออยู่ในกลุ่มแคบๆตรงเนี้ยแต่แน่นอนแหละ
อืม ครับ
ลุงข้างบ้านเนี่ยคงจะต้องมีอิทธิพลทำให้กลุ่มการเมืองกลุ่มนี้ ต้อง หยุดยิง
เอาก็เขาถึงได้บอกว่าวันก่อนเขาก็บอกอีกแล้วกลุ่มข้างบ้านเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
อ่า
ถ้า วันที่ 20ไม่เปิดด่านนะจะเปิดรายชื่อนะ
อืม
ผมก็บอกก็เปิดเธอผมอยากฟังผมอยากรู้ว่ารายชื่อคนไหนบ้างที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านเธอบ้านลุงช่วยบอกผมหน่อยผม อยากเงี่ยหูฟังแล้วล่ะจะกระซิบก็ได้ เนาะ
อืมอ่า
เราคือวันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ศึกนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้จักว่า คนหน้าตาประยศประเทศชาติตัวเองเนี่ยหน้าตาควรจะเป็นประมาณไหน
ครับ
เนาะ
อืม โอ้
อืหรืออันนี้ทีนี้ลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะคือกระแสโซเชียลเนี่ยมันก็มีสองฝั่งนะคุณอธิวัฒน์บางฝั่งก็มองว่า
ครับ ครับ
ทำไมอยู่ๆแม่ทัพกุ้งต้องออกมาให้สัมภาษณ์ช่วงนี้ด้วย
ครับ
คุณอธิวัฒน์มองยังไงคะเรื่องนี้
ก็ มันเป็นเรื่องที่พยายามสร้างสตอรี่ขึ้นมาว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยท่านมีแผนอะไรอยู่ในใจ เรื่องจบแล้วทำไมไม่ยอมให้จบทำไมตอนนั้นไม่พูดตอนนั้นมันอยู่หน้าสิ่วหน้าขวานหน้าศึกมันพูดไม่ได้หรอกครับประเทศมันต้องการความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีตอนนั้นในการสู้รบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับถ้าภายในชาติไม่สามัคคีกันไม่เป็นเอกภาพกันมันรบไม่ได้ นะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองวันนี้เนี่ย อาจจะเป็นว่าพี่ปองไปถามแทงใจดำท่านแม่ทัพหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่ได้ฟังทั
ครับครับ
้งเทปนะครับ
อืม
พี่ปองอาจจะมีวิธีการพูดเพราะพี่ปองเป็นคนถามเก่งมาก เป็นคนตบซ้ายตบขวาเข้าที่เข้าทางได้
อืม
ก็อาจจะทำให้ แม่ทัพกุ้งต้องเปิดอะไรบางอย่างออกมาใช่ไหมครับ
ฮะ
อ๋อ
คือวันนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของเราก็คือว่า เราเหมือนชนะนะครับเราเหมือนชนะแต่เราชนะไม่เสร็จ นะเรายังมีดินแดนของเรา ที่ยังไม่ได้คืนมาคือปราสาทตาควายแล้วเราที่นั่นนะเราก็เสียทหารไปหลายคน
ค่ะ
ครับ
นะครับ ขาขาดอีกก็สัก2 คนมาถ้าผมจะจำไม่ผิดนะครับที่ตาควายนี่แหละมันเป็นหนามตำใจ กำลังพลอยู่ นะครับซึ่งกำลังผมเชื่อกำลังพลทุกคนทหารทุกคนอยากเอาคืนทั้งนั้นแหละครับ
ครับ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งคุณอธิวัฒน์ก็เรื่องเนี่ยมีข่าวว่าวันที่12นี้นะเราจะปล่อยตัวเฉลยศึก บางคนบอกว่าปล่อยทีละเฟสทีละเฟส6
ครับ
คน6 คน6 คนบางคนบอกว่าจะปล่อยยกชุดเลยโอ้แล้วมันมาเกิดทุ่นระเบิดขาขาดอีกแล้วขาที่7แล้ววันนี้
ครับ ครับ
จะทำยังไง
คืออันนี้นะครับส่วนตัวผมก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทหารไทยน้องๆทหารวันนี้กำลังพลเนี่ยที่กันทราลักษณ์วันนี้เนี่ย พื้นที่ตามาเรียเนี่ยนี่มันคือการละเมิดความตกลงทุกข้อเลย
อืม
นะครับมันยังมีการวางทุ่นระเบิดยังไม่มีการเก็บกู้โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยกัมพูชาไม่ต้องการให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเขตพื้นที่พระพระสองเลยแม้แต่พื้นที่เดียว
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ นี่คือพื้นที่ที่วางทุ่นระเบิดมากที่สุดแต่ไม่ให้เก็บกู้ ไปเก็บกู้ให้ไปเก็บกู้หนองหญ้าแก้วหนองจานซึ่งเราเก็บกู้จนจะหมดแล้วเราเกือบกวาดเกือบเกลี้ยง
อืม
ใช่ไหม
อ่า
นี่คือแสดงถึงความจริงใจในการ ร่วมมือในการจัดการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ปฏิบัติตามความตกลงซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เรื่อง18คนเนี่ย เมื่อวานนี้ผู้นักวิชาการกัมพูชาก็ได้โพสต์ลงในสื่อของกัมพูชาเนี่ยผมจำไม่ได้แคมโบเดียอะไรสักอันหนึ่ง
ครับ
พูดถึงเรื่องแต่18คนพูดถึงว่าเราไม่เป็นเอกภาพการเมืองไทยแตกแยกพูดถึงว่าเราต้องรีบคืนให้เขาเราไม่ทำตามความตกลงผมก็เลยเกิดความคำถามว่า ตกลงแล้วเนี่ย ผู้นำไทยรัฐบาลไทยที่ไปตกลงเจรจากับทางฝั่งโน้นเนี่ย ได้ทำความตกลงเรื่องการคืน18คนนี้หรือเปล่า
อืม
นะในเรื่องต้องถามอย่างนี้นะครับถามตรงๆว่าตกลงคุณได้ทำไหมสัญญาเนี้ย ว่าจะคืนให้เขาซึ่งทุกคนก็ออกมาปฏิเสธบอกไม่คืนไม่ได้เราบอกไม่บอกว่าจะคืนให้ทำตามข้อตกลง4ข้อนั้นเสียก่อนถึงจะคืนกันใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยมันร้อนรนมากที่จะต้องรีบคืนภายในวันที่12กำหนดวันที่มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
แล้วจะปฏิเสธว่าไม่มีข้อตกลงอย่างนี้ได้อย่างไร
คือท่านศรีศักดิ์ก็พูดแบบก็ทำให้ตีความได้ว่า12นี้อาจจะปล่อยตัวเฉลยศึกนะ
นะ ทุกสายออกมาหมดนะครับ
แต่ที่ปรึกษา
ทุกสายออกมาตรงกันหมด
มนตรีกลาโหมนี่ ดร.วันวิชิตอ่ะก็พูดกับรวมหัวทีวีอ่ะคุณนุรวมหัวเนี่ยใช่ไหมน้องหมิวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายืนยันบอกว่า12คนนี้12พยนี้ไม่ปล่อยแน่นอน
อ่ะ ครับ
ข่าวนี้ออกมาจากไหนประมาณนี้นี่แหละผมถึงไม่สบายใจว่า
เอา ผมบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ย ไม่รวมศูนย์เราการทำงานของเราเนี่ยต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไป เหมือนกระทรวงต่างประเทศไปทางกองทัพไปทางกลาโหมไปทางมันอะไรกันคือถ้าตกลงกับเขาก็บอกว่าตกลงไม่ต้องอ้ำไม่ต้องโกหกคนไทยจะปิดบังทำไมกันในเมื่อสุดท้ายคุณก็ต้องส่งคืนผมส่วนตัวผมก่อนนะครับผมไม่ได้เสียดายไม่ได้อยากจะเก็บเอาไว้18คนเนี้ยมันเปลืองข้าวสุก
ครับ ใช่ใช่
นะมันเปลืองข้าวสุกเลี้ยงไปจนอ้วนแล้ว
อ่า
อีก สิ่งที่เราต้องถามกันก็คือว่า เราจับกลุ่มตัวเขาได้ ในสนามรบ จะเรียกอะไรก็ได้ไม่อยากเรียกเชลยศึกก็ไม่ต้องเรียกผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่การคืนน่ะผมกำลังสงสัยว่าทำไมฝั่งโน้นมัน อยากได้ตัวมากเหลือเกิน มัน ไม่รู้สิผมว่าเขา ร้อนรนมากที่อยากได้ตัวคืนมันมีคน
คือดร. วันวิชิตบอกเลยว่าอเมริกาบีบเกมนี้ เขมรอ้างอเมริกาเลยไปโน่นเลยนะฮะ
ก็เขาก็พูดครับไอ้นักวิชาการกัมพูชาสองคนเนี่ยมันพูดเมื่อวานนี้แหละครับเขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
นะปัญหาก็คือว่า
ครับ
บอกกันมาเลยว่าตกลงใครบีบใคร
อืม
ผมกำลังจะบอกว่า คนของรัฐบาลเนี่ยต้องจริงใจกับประชาชนให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งท่านนายก
ครับครับ
ผมว่าเรา อย่าเล่นละครกับคนไทย
ฮะ
ไม่รู้นะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงผมเคยให้สัมภาษณ์สื่อว่า เราควรจะเอา18คนมาเป็นเงื่อนไขในการต่อรองกับเขาว่าเราคืนให้เขาเขาต้องทำอะไรให้เราบ้าง
ใช่ใช่ ซึ่ง
นะครับ
ด้านหนึ่งก็พยายามต่อรองอยู่หรอกเราก็มองเห็นความพยายามของรัฐบาลนะฮะแต่ว่าอย่างว่าการสื่อสารยังไม่เป็นเอกภาพอย่างที่คุณอธิวัฒน์ว่าผมคิดว่านะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ทีนี้อย่างตามข่าวนะคะ ที่มีข่าวว่าเราจะปล่อย 18 เฉลยศึกเนี่ยเพราะว่ากัมพูชาก็ให้ความร่วมมือในการถอนอาวุธหนักนะคะแล้วก็เก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
คุณนันทวัฒน์มองว่าตรงนี้มันไม่พอที่เราจะปล่อยเฉลยศึกถูกไหมคะที่จะแลกเปลี่ยนกัน
ครับ เก็บกู้ทุ่นระเบิดตรงไหนครับ อาวุธหนักเนี่ย มันเหมือนถอนไปไม่ได้ไกลจากพื้นที่มากมายนะเพราะว่าฐานของเขาเนี่ยหน่วยกำลังของเขาอยู่ที่จอมประสานอยู่ที่พระวิหารมันก็ไม่ได้ไกลจากพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอยู่เลย ใช่ไหมเขาพูดเนี่ยเขาก็ถึงแล้วแต่ของเราโน่นถอนไปถึงลพบุรีสระบุรีโน่น
ครับ
ใช่ไหม มันห่างกันเยอะมากนะ
คือดูแล้วนี่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะมันยังไม่เพียงพอที่จะ ทำให้เราต้องปล่อยตัวได้นะฮะ
ผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมถามตัวเองเสมอเลยนะครับว่าเราตกลงแล้วเนี่ยเราชนะหรือเราแพ้
ครับ
ถ้าชนะเราต้องไม่ใช่อย่างนี้ไม่ต้องไม่หงอขนาดนี้เรา ภาษาผมนะมันหงอมากไป
อืม
อ้อนวอนเราเป็นกลับเป็นฝ่ายต้องอ้อนวอนขอสันติภาพเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน
เอาสรุปอย่างนี้คุณอธิวัฒน์เรื่องเฉลยศึกเนี่ยนะคือเราไม่ได้เสียดายข้าวศึกหรอกแต่ถ้าเราปล่อยตัวตอนนี้เนี่ย
ครับ ไม่ได้เสียดาย
เราเสียฟอร์ม เสียศักดิ์ศรีประมาณนั้น
เสียทุกอย่าง
เสียทุกอย่าง
เสียทุกอย่างเสียทุกอย่างเราไม่มีอะไรต่อรองแล้วนะ
โอเค
ค่ะ
หมดแล้วนะ
แล้วขออีกประเด็นสั้นๆ
ครับ
อย่างล่าสุดวันนี้พอทหารเราไปเหยียบกับระเบิดขาขาดขาที่7แล้วเนี่ยค่ะ
เชิญเชิญ ใช่ใช่
ครับ
สิ่งที่เราควรทำคืออะไรคะ
ถ้าถาม ถ้าคุณหมิวไปถามรัฐบาลเขาบอกเราจะทำหนังสือประท้วง
ประท้วงอีกแล้ว
แค่นั้นแหละ ไม่มีน้ำยา
แล้วในมิติความมั่นคงเราควรใช้โอกาสนี้ทำอะไรคะ
นี่ไงครับผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลต้องจับเข่าคุยกับทหารวันนี้เนี่ย มาขนาดนี้คนของเรานี่ถ้าไม่ตายนะถ้าผมถามว่าถ้าตายขึ้นมาจะเป็นยังไง มันจะอยู่กันได้ไหม ไม่รู้ผมเห็นใจกองทัพมากเลยนะครับว่า เหมือนถูกมัดมือมัดขาแล้วขึ้นผลักขึ้นเวทีให้เขาชกเอาชกเอาแล้วก็เราก็ไม่ได้ออกหมัดเลยสักหมัดหนึ่งเลย ไม่ทราบผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
อ่ะ ก็ ฝากเป็นการบ้านรัฐบาลต่อการบ้านเยอะอยู่แล้วนะฮะขอบพระคุณมากคุณอธิวัฒน์ครับ
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแหม มีแต่เรื่องร้อนๆนะคะ
ฟังแล้วก็หนักอกหนักใจ
<laughs> เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลต้องแก้ปัญหาเรื่องความมั่นคง เพราะถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยกระแสดราม่าตีกลับมาที่รัฐบาลแน่นอนนะคะ ส่วนช่วงนี้เราพักชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่ง